สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel แอดดิวก็ทำสถิตินะครับในเรื่องของการหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่แอดเคยพูดไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชอบไม่ชอบก็ได้ เราไม่ว่ากันนะครับทางโซเชียลเนี่ยเขาก็เร็วอยู่แล้ว เพราะว่าการทำงานของโซเชียลกระบวนการการต่อยอดหรือรับคนที่ไลฟ์สดทำให้ทาง IT เนี่ยได้เห็นแล้วก็ปล่อยคลิปเรานะเรียกได้ว่าชาวเน็ตนำแห่คลิปไลฟ์สดระหว่างแพรวๆกับหนุ่มน้องซันนะครับที่มีการแบบว่าขายสินค้าออกไปเนี่ยคือมาแชร์กันบนโลกออนไลน์ แชร์กันต่อเลยนะฮะเข้าใจว่าเป็นดาราเข้าใจว่าเป็นศิลปินที่โด่งดัง ถามว่าโด่งดังไหมก็โด่งดังในระยะหนึ่งในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่รู้จักแพรวๆนะพ่อแอดดิวยังรู้จักเลย ทั้งที่ไม่เคยเห็นพ่อดูหมอลำแต่พ่อรู้จักได้ยังไง แต่แม่รู้จักดีอยู่แล้วเพราะแม่ชอบลิเกและหมอลำนะครับโซเชียลเนี่ยเขาเดือดแรงนะครับ หลังจากซันวงศธรแฟนหนุ่มก็เดินเข้ามาในไลฟ์นะครับ เหมือนมีการจับหน้าอกแฟนสาวจนแพรวๆได้เอ่ยประโยคกลางไลฟ์ว่าอย่าจกนม คนที่นำวิดีโอดังกล่าวมาลงโซเชียลก็คือแฟนคลับของตนมองว่าน่ารักแต่กระแสบางส่วนตีกลับ มองว่าไม่เหมาะสมและเกินงามก็จับนมนิดๆนะครับครับหวานหรือเปล่าเอ่ย <laughs> แต่ยังไงทุกวันนี้คือยุคโซเชียลและโซเชียลก็คือเร็วอ่ะก็คือไม่ใช่เร็วนะครับ ก็คือเร็วเร็วมากๆ การเป็นคนมีชื่อเสียงก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะก่อให้เกิดดราม่าได้เร็วมากเช่นกันนะ ก็คือชาวเน็ตติงแหละอ่ะผมก็ได้เนี่ยก็คือออกมาเตือนน้องอ่ะออกมาเตือนน้องซันอ่ะน้องซันก็เหมือนน้องชายผมอ่ะคือถ้าได้คุยกันเราก็จะบอกความรู้สึกที่ดีต่อกัน แล้วก็อยากจะแนะนำนะน้องซันนะครับ ค่อยๆเติบโตดีกว่า ค่อยๆพัฒนา อะไรที่มันเป็นการแบบเฮ้ยเราต้องไลฟ์สด เราต้องทำงาน เราขายสินค้าหรือเรากำลังพูดคุยในเรื่องของการเชิญชวนในเรื่องของทำธุรกิจหรือจะมางานดินเนอร์นะครับใต้แสงเทียนหรือมีความสมัครใจในเรื่องของการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆ อะไรประมาณเนี้ยนะไลฟ์เนี่ยมันตอบโจทย์ แล้วมันก็สามารถออกสู่สาธารณะได้อย่างรวดเร็วเพราะ AI มันทำงานมันปล่อยคลิปเรานะมันทำให้ไลฟ์ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้ชมสาธารณชนนะครับยังไงก็ตามทุกวันนี้ยุคโซเชียลและโซเชียลคือเร็วมาก การเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าไม่เหมาะสมผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ก็ยังรักน้องซันเหมือนเดิมนะอ่ะโอเคมีคนกล่าวนะครับว่าลูกสาวกำลังโตไม่คิดถึงตัวเองน่าจะคิดถึงลูกบ้างอะไรอย่างนี้อย่าจกนมอย่าอวดว่าหลงผัวคักพูดเต็มปากไม่เหมาะสมผัวกับบุญวายแต่เรื่องเดียวเมียไลฟ์ขายของหาเงินลูกคงเห็นแล้วมั้งถ้าจะขนาดนี้นะโอ้ยอันนี้แรงกว่า อันนี้แรงกว่านะครับสองตัวนี้อุบาทจังผู้ชายดูโรคจิตจับนมแล้วเอามาดมอีกนะครับทำไว้ให้ลูกดูตอนโตเห็นไหมทัวร์ลงแบบเต็มเลยอ่ะยี่เกหื่นไม่รู้จักกาลเทศะโหแย่สุดๆเลยนะครับนางเคยทำอะไรที่เหมาะสมบ้างก็มาผสมโรงกับลิงกังชายแท้ที่ดูแล้วฉัน ได้พ่อแม่เขาคงสอนมาดีอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็พิมพ์ไม่รู้เรื่องนะครับแต่ละคนคือคน คือกันนะครับ อะไรแต่ละคนอะไรยิ่งนับวันยิ่งทำให้คนไม่ชอบกาลเทศะอายุเท่านี้พอๆกันแหละเข้าไลฟ์แป๊บเดียวนัวเนียกันย่านตักคนบ่เห็น ทำอะไรคิดถึงลูกๆที่โตขึ้นเขาไม่ได้จบนะคะเพียงแค่แพรวๆพูดค่ะเห็นกันหรือยังคะคนที่ไม่ชอบเขาก็เอาไปเป็นดราม่านะครับ ตั้งแต่ไปประกวดไมค์ทองคำเนี่ยไม่เคยดูเป็นธรรมชาติไม่ถูกชะตากับคนคนนี้แล้วมันก็เป็นจริงยิ่งไม่ชอบขึ้นไปอีกไม่ชอบแต่เห็นช่วงประกวดก็คือว่าถ้าเกิดว่าน้องซันไม่คบแพรวพราวเป็นแฟนน่ะ คุณก็เฉยๆไงแต่บังเอิญคุณเกลียดแพรวพราวน้องซันเข้ามาปุ๊บ คุณก็เริ่มเกลียดมากกว่าเดิมเพราะคุณไม่ชอบน้องซันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถูกไหมมันก็เป็นปัญหาของคุณหรือเปล่าจริงๆเนี่ยที่อยากจะเตือนน้องเนี่ยนะครับคลิปเนี่ยบางจุดมันพลาดกันได้ แต่มันคือความคึกคะนองมันคือความสุขที่เขาเล่นกันบ่อยๆแล้วออกไลฟ์เนี่ยมันอาจจะติดก็ได้ติดแล้วเขาก็อาจจะลืมตัวซึ่งไลฟ์สดอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นขนาดแบบว่าโอ้ยขยี้ขย่ำต้องแบบเอามาฟงมาฟัดมามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเราเนี่ยเข้าใจได้แล้วก็พอเข้าใจได้ที่ว่าน้องทำแบบนี้ สังคมจะว่ายังไงอันนี้ไม่สนสังคมจะเป็นประเภทแบบว่าเวลามีเรื่องอะไรไม่ดีเนี่ยคือด่าด่าด่าอย่างเดียวแต่พอมีเรื่องอื่นมาทับนะครับหรือมีข่าวอื่นๆข่าวใหม่ๆเข้ามาที่เป็นมันเป็นกระแสมันเป็นไวรัลมากกว่าเนี่ยคนก็จะลืม ไอ้สิ่งที่น้องซันเนี่ยจับนมจับไอ้จูจิบี้อะไรอย่างเงี้ย คนก็จะลืมตรงนั้นไปเลยแล้วมันเริ่มข่าวใหม่ นะเนี่ยแหละคนไทยมันดราม่าแบบไม่เลิกอ่ะแต่คนไทยบางคนก็ยังฝังใจกับสิ่งที่น้องซันทำในทุกๆวันนี้จนกลายเป็นในอนาคตนะครับอนาคตก็ไปถึงไหนแล้วแม่คุณอนาคตเขาอาจจะไปแบบนะมีลูกหรือมีอะไรที่มันทรัพย์สินที่มันมากขึ้นหรือดีขึ้นหรือทำธุรกิจอะไรที่มันปังขึ้น คุณต้องคิดข้อนี้ไม่ใช่ว่าคุณดักดานเอาแต่จุดที่เขาเคยทำมาพูดต่อๆกันไอ้ความดงความดีการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยคุณไม่เคยเอามาพูดแต่ไอ้เรื่องเลวร้ายเนี่ยคุณทำลายคนอื่นดีเพื่อจะให้ตัวเองดูสูงขึ้นเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้นคุณมันเห็นแก่ตัวครับถ้าจะเตือนน้องจริงๆเนี่ยเตือนในเรื่องของมารยาทดีกว่าแล้วก็เตือนในเรื่องของการกระทำที่ไม่เหมาะสมเช่นไลฟ์ต่อให้ น้องซันจะเอามือไปโดนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคิดแล้วนะก็ต้องขอโทษกันไป ให้ AI เนี่ยมันพอใจนะให้มันพอใจไปเลยว่า ขอโทษนะครับลืมเนี่ย ถ้ามือไปโดนนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าตั้งใจโดยการล้วงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไอดิวไม่รู้ระบบไงว่าเขาจะ เป็นยังไงนะแต่ก็ไม่ได้บล็อกนี่บล็อกหรือเปล่าหรือยังไงถ้ามันรุนแรงมากก็คงบล็อกถูกไหม ไม่ใช่ฆาตกรรมนะครับแต่มันเป็นการแสดงความรักแล้วก็การแสดงความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าเราสนิทกันว่าเรารักกันแต่ก็นะไอดิวก็ขอเตือนว่าช่วยรักกันในจุดที่เหมาะสมมากกว่า กับการที่มาไลฟ์แบบนี้มันอันตรายเพราะว่า บอกตรงๆนะระเบียบแม่งเยอะทุกอย่างอะไรก็ไม่รู้นะสื่อโซเชียลสมัยนี้แม้กระทั่งบ้านแดง บางทีก็เยอะเหมือนกันนะแต่ก็พอเข้าใจเพราะว่าเราทำมานานเราเข้าใจเหตุผลของบ้านแดงเราเข้าใจว่าบ้านแดงเนี่ยให้อะไรกับเราไว้บ้างนะครับแล้วก็เข้าใจว่าบ้านแดงทุกคนสามารถเข้ามาทำงาน นะครับ YouTube เนี่ยแหละเข้ามาทำงานได้เลยเข้ามาสมัครเข้ามา ใครอยากเป็นนักข่าวใครอยากเป็นนักพูดหรือสาย entertain สายแสดงความขำให้กับคนน่ะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ความถนัดของคนเนาะเราก็สู้ๆกันไปเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราซันแพรวเขาเช่นกันนะครับเขาก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแต่เขาจะมาใน ลักษณะไหนก็เรื่องของเขาเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์เราก็มีแค่นี้นะเจอข่าวไม่ดีมาก็ทัวร์ลงลุมด่าเขาพอถึงเวลามีข่าวใหม่มาข่าวเก่าหลบไปข่าวไก่เอาข่าวใหม่ดีกว่าข่าวไก่ <laughs> เอาข่าวใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าข่าวเก่ามันเริ่มล้าหลังแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเทรนเดี๋ยวจะตกเทรนเอานะประมาณนี้ <laughs> นะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ